สวัสดีค่ะ อยู่กับยันม่าพรีเมียมกำแพงเพชรนะคะ วันนี้เรามีนัดส่งมอบรถแทรกเตอร์ยันม่ามือ2เกรด A รุ่น EF514T คันนี้นะคะ ใบดันใหม่ผานใหม่ใช้เงินดาวแค่ 49,000 บาทค่ะ ขณะที่ออกจากร้านนะคะเป็นเวลา 11:20 น.โดยประมาณนะคะ ลูกค้าไม่มีเลิกค่ะ อันนี้เลิกสะดวกล้วนๆเลยนะคะ ตอนนี้เราอยู่ระหว่างทางที่จะไปบ้านลูกค้านะคะ เดี๋ยวไปเจอกันที่บ้านลูกค้านะคะ มาถึงบ้านลูกค้าแล้วนะคะ บ้านลูกค้าอยู่ไม่ไกลจากศูนย์ยันม่ากำแพงเพชรนะคะ ก็เป็นอำเภอใกล้เคียง ใช้เวลาเดินทางประมาณ 20 นาทีนะคะ ถ้าเพื่อนๆคนไหนสนใจรถแทรกเตอร์ยันม่าไม่ว่าจะเป็นมือ 1 มือ 2 ฟรีดาวหรือดาวต่ำ ติดต่อมาได้เลยนะคะที่ 0877320599 เบอร์ขึ้นไว้ให้ในคลิปนะคะ ค่ะ ตอนนี้รถลงจอดเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ทำการส่งมอบรถแทรกเตอร์มือ 2 สภาพดีเกรด A ให้กับลูกค้าเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวต่อไปก็จะเป็นการแนะนำวิธีการใช้งานรถกันค่ะ การแนะนำการใช้งานรถก็จะมีช่างจากทางศูนย์นะคะ มาอธิบายการใช้รถให้กับลูกค้าฟังนะคะ ก็ถูกอกถูกใจกันไปนะคะสำหรับรถมือสองคันนี้ ถ้าเพื่อนๆคนไหนสนใจนะคะ อย่าลืมนะคะ ติดต่อมาได้เลยนะคะที่ 0877320599 เดี๋ยวตั๊กดูแลให้ค่ะ